ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 5 เมษายน 2568 วันนี้เวลา 8:31 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จลงพร้อมด้วยท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่น บริเวณหน้าอาคารทรงงานกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี ทรงบาทพระสงฆ์ 19 รูป จากวัดต่างๆในกรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรีและจังหวัดสมุทรปราการ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 5 เมษายน 2568 ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงรับเป็นประธานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด หรือ To be Number One ด้วยความร่วมมือของภาครัฐและเอกชนมาตั้งแต่ปี 2545 จนในปี 2568 นี้จะครบรอบ 23 ปี มีกรมสุขภาพจิตทำหน้าที่เลขานุการโครงการ To be Number One ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ในการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ รวมทั้งการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มวัยรุ่นและเยาวชน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ปัจจุบันเน้นการส่งเสริมให้สมาชิกได้รับบริการและเข้าร่วมกิจกรรมตามแนวทางโครงการอย่างทั่วถึงทั่วประเทศ สร้างรูปแบบของคนรุ่นใหม่และสร้างสังคม To be Number One สมาชิกมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นจนเกิดความยั่งยืน เวลา 9:17 น.เสด็จไปยังวัดเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองนนทบุรี ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการไทยที่นั่ง บูชาพระพุทธมหาโลกาภินันทปฏิมา พระประธานพระอุโบสถ วัดเฉลิมพระเกียรติ เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหาร ตั้งอยู่ริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตำบลบางสีเมืองอำเภอเมืองนนทบุรี สร้างขึ้นในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่ 3 จากนั้นทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงไถ่ชีวิตกระบือเพศเมียจำนวน 4 ตัว ซึ่งจะนำไปพระราชทานที่วัดขุนพุ่มจังหวัดพิจิตร ทรงไถ่ชีวิตโคเพศเมียจำนวน 4 ตัว ซึ่งจะนำไปพระราชทานแก่เกษตรกรจังหวัดชัยภูมิ ทรงปล่อยไก่พันไข่จำนวน 100 ตัว ซึ่งจะนำไปพระราชทานแก่กองพลทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรี และทรงปล่อยนกเขาชวาจำนวน 75 ตัว ซึ่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชถวาย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 5 เมษายน 2568 ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่ 3 ซึ่งหลังจากเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติในปี 2367 และทรงสถาปนาสมเด็จพระบรมราชชนนีขึ้นเป็นกรมสมเด็จพระศรีสุลาลัย ต่อมามีพระราชดำริว่าบริเวณป้อมเก่าริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาใต้ตลาดขวัญเมืองนนทบุรีเป็นนิวาสถานเดิมของพระอัยกาพระอัยยิกาและเป็นสถานที่ประสูติของกรมสมเด็จพระศรีสุลาลัยสมควรที่จะสถาปนาพระอารามหลวงและพระราชทานนามว่าวัดเฉลิมพระเกียรติ จากนั้นทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำซึ่งกรมประมงถวายเป็นปลาไทย9ชนิดได้แก่ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาโพงปลาชะโอนและปลาเทพาจำนวน 490,000 ตัว
ให้สุขสันต์วันเกิดวันนี้ ให้สุขสีวันเกิดเกริกไกร ให้สุขสมวันเกิดตลอดไป ให้สุขใจวันเกิดตลอดกาล ให้สุขสันต์วันเกิดวันนี้ ให้สุขสีวันเกิดเกริกไกร ให้สุขสมวันเกิดตลอดไป ให้สุขใจวันเกิดตลอดกาล ให้สุขสันต์วันเกิดวันนี้ ให้สุขสีวันเกิดเกริกไกร ให้สุขสมวันเกิดตลอดไป ให้สุขใจวันเกิดตลอดกาล ให้สุขสันต์วันเกิดวันนี้ ให้สุขสีวันเกิดเกริกไกร ให้สุขสมวันเกิดตลอดไป ให้สุขใจวันเกิดตลอดกาล ให้สุขสันต์วันเกิดวันนี้ ให สุขสีวันเกิดเกริกไกร ให้สุขสมวันเกิดตลอดไป ให้สุขใจวันเกิดตลอดกาล